ยังกล้าพาผู้หญิงมากินข้าวที่ร้านนี้อีกเหรอ ไอ้เมงดาเกาะผู้หญิงกิน เห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว คุณไม่ต้องเชื่อฉันก็ได้นะ แต่ใครมันจะกล้ายอมรับล่ะ ว่าตัวเองหลอกผู้หญิงมาเดทอะ คุณก็อย่างโง่โดนมันหลอกอีกคนละ
ได้แล้วค่ะ น้ำมะเขือเทศเพื่อสุขภาพ
มัน กินได้จริงๆเหรอครับ
คงได้มั้งคะ ก็เป็นมะเขือเทศเหมือนกันน่ะ
แหม ยังกล้าพาผู้หญิงมากินข้าวที่ร้านนี้อีกเหรอ สงสัยร้านเนี่ยจะกลายเป็นร้านประจำที่เอาไว้หลอกผู้หญิงแล้วละสินะ ไอ้เมงดา เกาะผู้หญิงกิน เห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว คุณคะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ย มันชอบหลอกผู้หญิงมาเดทด้วย
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย ผมไม่เคยหลอกผู้หญิงมาเดทนะ
ก็หลอกฉันไง ทำทีเป็นชวนฉันมาเดทด้วย แต่สุดท้ายก็หนีกลับ ให้ฉันจ่ายค่าอาหารคนเดียว โห แล้วนี่ยิ่งสั่งอาหารมาเยอะๆแบบนี้นะ ถ้าคุณคิดว่าไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยมันจะเลี้ยงคุณอะฉันจะบอกให้เอาบุญนะ ว่ามันไม่คิดที่จะจ่ายค่าอาหารมื้อนี้ด้วยซ้ำ พอมันกินเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะหนีกลับก่อนแล้วให้คุณจ่ายค่าอาหารเอง คุณเชื่อฉันเถอะนะ ฉันอะโดนมากับตัว
จริงเหรอคะ จริงอย่างที่เขาว่าเหรอ
ไม่จริงนะครับ คุณอย่าไปเชื่อเขานะ
คุณไม่ต้องเชื่อฉันก็ได้นะ แต่ใครมันจะกล้ายอมรับล่ะ ว่าตัวเองหลอกผู้หญิงมาเดทอะ คุณก็อย่างโง่โดนมันหลอกอีกคนละ
ฉันเชื่อคุณค่ะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงอะผู้หญิงคนนี้คงไม่กล้ามาด่าคุณต่อหน้าแบบนี้หรอกนะ ฉันขอตัวนะ
นี่คุณ ทำแบบนี้ทำไมฮะ เราก็จบกันไปตั้งนานแล้วนี่ ยังจะตามหาเรื่องมันอีกเหรอ
ใครจะจบ ฉันไม่จบ จนกว่าคุณเนี่ยจะจ่ายค่าอาหารมื้อนั้นคืนมาให้ฉันทั้งหมด จ่ายมาเลยนะ ชวนฉันมาเดทแท้ๆแต่ลุกหนีออกไปแบบนั้นอะไร้มารยาท
โห จะไม่ให้ผมลุกหนีได้ไง คุณสั่งอาหารมื้อละพันขนาดนั้นน่ะ ผมไม่ได้เตรียมเงินมาให้คุณกินตะกาตะกามแบบนั้นนะ ที่เราตกลงมาเดทกันเนี่ย เราแค่จะมาพูดคุยทำความรู้จักกัน แต่นี่อะไร กับทานอาหารคนเดียวเหมือนปอบลงขนาดนั้นน่ะใครมันจะไปอยู่วะ
ลูกค้าสองท่านนะครับ นี่เมนูครับ
โอ๊ย ร้านนี้มีอาหารทะเลที่ฉันชอบด้วยอ่ะ เออวันนี้มีหอยแครงไหมคะ
มีครับ กิโลละสามร้อยห้าสิบบาทครับ
งั้นเอาหอยแครงหนึ่งโลค่ะ ลวกแค่สามสิบวิพอนะ
ได้ครับ
จะอิ่มไหมอ่ะ กลัวไม่อิ่มอ่ะ เออขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน เอาเป็นสองโลแล้วกัน เออไม่ไม่เอาไม่เอาเอาสามโลดีกว่า
ได้เลยครับ
เผื่อไว้นะเหลือดีกว่าขาดเนาะ
ได้ครับ
อืมแล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดสองแค่นี้แหละ
ครับ ลูกค้ารออาหารสักครู่นะครับ
เดี๋ยวครับ ผมยังไม่ได้สั่งอาหารเลยอ่ะ เออผมเอาสปาเกตตี้ครับ อย่างเดียวครับผม
ครับ ลูกค้ารออาหารสักครู่นะครับ
คุณปอครับ เดทแรกของเราเนี่ยผมตื่นเต้นมากเลยนะครับ ผมไม่ได้เดทกับใครมานานแล้วด้วยอ่ะ แล้วคุณปอล่ะครับตื่นเต้นเหมือนผมไหม
อาหารได้ครบแล้วนะครับ
หืม ดูแล้วแซ่บมากเลยอ่ะ หอยแครงก็ช้ำฉ่ำ นี่เราสั่งหอยแครงมาสามโลนะทุกคนดูสิ น่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองชิมกันดีกว่า อืม อืม มันเป็นความสุขที่พอดีมากเลยอะ พ่อครัวเนี่ยทำดีมากเลย อร่อยอร่อย นี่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  อืม อือหือ อร่อยจริง
คุณปอครับ มันเลอะปากหมดแล้วอะ เดี๋ยวผมไปหยิบทิชชู่ให้ไหมครับ
หืม เนี่ยทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเด็ดมากไม่รู้ว่าพ่อครัวเนี่ยเขาทำน้ำจิ้มยังไงอยากได้สูตรเลยอ่ะอร่อยจริงๆ เนี่ย
คุณปอครับ คุณปอจะทานอย่างเดียวไม่คิดจะคุยกับผมหน่อยเหรอครับ นี่เรามาเดทกันนะ
รู้ละเดี๋ยวเรามาฟังเสียงแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ บ้างดีกว่า ฟังนะฟังชัดๆนะ อือหือ เป็นไง อยากกินแล้วสิ
น้องครับ เดี๋ยวเช็คบิลด้วยนะครับ แต่เช็คบิลแค่สปาเกตตี้ของพี่นะ ส่วนหอยแครงอ่ะ เดี๋ยวให้ผู้หญิงคนนั้นเขาจ่ายเอง
ได้ครับ สปาเกตตี้จานละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ
เนี่ยครับ
เงินทอนครับ
ครับ
อ้าวหมดแล้วเหรอเนี่ย อ้าว แล้วนี่ กันมันหายไปไหนอะ น้อง น้องคะ เอ่อ น้องเห็นผู้ชายที่มากับพี่ไหมคะ เขาหายไปไหนไม่รู้อะค่ะ
เอ่อคุณผู้ชายท่านนี้เขาไปจ่ายเงินแล้วก็กลับไปตั้งนานแล้วนะครับ เหลือแต่เมนูหอยแครงที่ยังไม่ได้จ่ายเงินครับ
ฮะ นี่ กันหนีกลับไปแล้วเหรอเนี่ย แถมยังไม่จ่ายค่าอาหารให้ฉันอีก ทำแบบนี้ได้ไงวะ แล้วหอยแครงที่ฉันสั่งมาโลละตั้งสามร้อยห้าสิบ สามโลก็เป็นพันเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยทำแบบนี้ได้ไงวะ เฮ้ย ผู้ชายภาษาอะไรเนี่ย คอยดูนะ ฉันจะตามตัวแกแล้วเอาเงินค่าอาหารคืน เออ อันนี้ห่อกลับให้พี่ได้ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วก็คิดเงินนี้มาด้วยค่ะ
คุณก็แค่จ่ายค่าอาหารของคุณ คุณไม่ได้มาจ่ายค่าอาหารให้ผมซะหน่อย ทำไมต้องมาทวงเงินกับผมด้วย ผมต่างหากล่ะที่ต้องรู้สึกว่าโดนหลอกให้มาจ่ายค่าอาหารน่ะ แล้วดูดิ มาเดทกัน คุณทำตัวเหมือนกับมานั่งกินอาหารคนเดียว ไม่สนใจผม มัวแต่ถ่ายคลิปอะไรนั่นน่ะ แล้วก็จะให้ผมจ่ายค่าอาหารอีกเหรอ
ที่จริงแล้วอ่ะ คุณต่างหากนะคะที่เป็นคนหลอกกันน่ะ ที่จริงแล้วคุณไม่ได้อยากมาเดทกับกันด้วยซ้ำ คุณมาที่นี่เพราะอยากให้กันเลี้ยงอาหารมากกว่า เป็นฉันน่ะฉันก็หนีไปเหมือนกันค่ะ นี่ หน้าไม่อายยังมาทวงเงินเขาอีกนะ นี่คุณไม่อายคนอื่นเขาบ้างเหรอคะฮะ ถ้าฉันไม่ลืมโทรศัพท์แล้วกลับมาเอาเนี่ยฉันคงไม่รู้ความจริงหรอกนะคะ กันคะฉันขอโทษนะคะที่เชื่อคนอื่นง่ายเกินไปอะ ถ้าไม่อย่างนั้นอะคุณคงเข้าใจฉันผิดแล้วผิดหวังในตัวฉันแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับ ทานเนี่ยเรามานั่งทานอาหารกันต่อไหม ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ
ค่ะ
เชิญนั่งเลยครับ
คุณปอ ผมมาแล้วครับ
เออคุณพิธีคะ เดทวันนี้เนี่ยเพราะว่าเราเปลี่ยนร้านกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวครับคุณ ผมมีเรื่องจะบอกครับ คุณลองคิดดูให้ดีนะครับ ว่าคุณอยากจะเดทกับผู้หญิงที่กินหอยแครงสามโลหรือเปล่า
เออ